ฝนตกเมื่อเช้า ไปเบิ่งน้ำท่วมรถหรือยังน้อ น้ำท่วมรถหรือยัง ท่วม โอ้ย ลดแล้ว โอ้ย หน่อไม้มันก็ยาวคักค่ะ เกิดใหญ่แล้วเด้ สูงเร็วค่ะ น้ำลดแล้ว เหลือแค่นี้ น้ำลดแล้วค่ะ ฝนตกเมื่อเช้า ฝนตกแฮง